สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซี by Kanda นะคะ วันนี้เรามา pick a card กันหรือว่า pick a toy กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรากำลังมีความรักแบบไหนนะคะ เอ่อความรักก็มีหลายรูปแบบเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะมีความรักแบบไหนนะคะ ตั้งสมาธินะคะ นึกถึงคำถามที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นึกถึงบุคคลที่เราถามถึงหรือว่าคนที่เรากำลังรู้สึกมี ความรักที่ดีกับเขาคนนั้นนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นตัวนี้เป็นชิปกับเดลอะเราเคยดูตอนเด็กๆ แต่ไม่รู้ตัวไหนชื่อชิปตัวไหนชื่อเดลนะคะ ตอนเอางี้ กองที่หนึ่งเราเป็นเจ้ากระรอกสีน้ำตาลเข้มนะคะ ต่อมาตัวกองที่สองเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จมูกแดงนะคะ ตัวกองที่หนึ่งจมูกดำเจ้าจมูกดำสองจมูกแดง ตัวนี้ตัวกองที่สามนี่เป็นยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็กองที่สี่นะคะเป็นหมูน้อยนะคะหมูน้อยเกี้ยมแดงนะคะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะมันมีชื่อเหมือนกันแต่เราไม่รู้นะอ่ะหายใจลึกๆนะคะ เลือกกองที่ใช่นะคะหนึ่งกองค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเก็บสอง สามและสี่ก่อนนะคะ เรามา ฟังกองที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ จับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้หยับไปหน่อยนะวันนี้ ไอ้นี่เราตัวใหญ่ไปหน่อย แล้ววันนี้ผ้าผ้าเรามันทำไมมันแคบอย่างนี้นะอ่ะค่ะมา ความรักแบบไหนนะคะ ความรัก ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะอ่า คือตอนนี้เรากำลังมีความรักแบบไหนณวันนี้ คุณน่ะ อยาก รู้เรื่องเราทั้งหมดแล้วแต่ว่าเราคุณอยากทำอะไรคุณอยากคุณพยายามดีกว่าเอ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นพยายามแบบตรงไหนที่มัน มันมันไม่ถูกไม่ต้องไม่อะไรหรือว่าเขาบอกเรามาว่าเขาไม่ชอบคุณแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นอะไรเงี้ยคุณก็ พยายามที่จะแก้ไขแล้วนะคะแล้วมันยังไงอีกแต่ส่วนความรักที่คุณเจอถึงแม้คุณจะลองพยายามแล้วนะคะมันก็ยังเป็นยังไงนะคะมัน ความรู้สึกมันก็ยังคงเหมือนแบบเหมือนแบบเอ้ยมัน มันเป็นเวรกรรมของของเราหรือเปล่านะคะให้เอ่อเราได้มาเจอเอ่อ สถานการณ์ของความรักรอบตัวหรือคนรอบข้างแบบนี้นะคะ ทั้งทั้งที่เออ คุณคิดว่าเออเราเราพยายามแล้วแหละนะแต่ในเมื่อพยายามแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะคุณก็คิดว่าโอเคในเมื่อมันจะเป็นอาจจะเป็นเวรกรรมเวรกรรมหรือ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่เนาะทำให้เรารู้สึกแบบจิตใจไอ้นี่ลงไปเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักมันณวันนี้เป็นแบบนั้นอยู่นะคะกับความคิดความรู้สึกนะคะถึงแม้ว่าคุณ ก็ปรับปรุงอ่ะหลายอย่างรวมปรับปรุงทั้ง อืมเรื่องอะไรที่คุณควรจะปรับปรุงคุณฟังคำแนะนำของคนรอบข้างมายังไงหรือที่เขาบอกมาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามทำในหลายๆอย่างแล้วรวมถึงแต่งเนื้อแต่งตัวพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะแต่นะคะมันก็ยังอาจจะว่าแต่ละคนอ่ะมันมีข้อดีของของ ทุกคนคนทุกคนมีข้อดีของทุกคนเองนะคะแต่ว่าอาจจะดีไม่ถูกใจเขาก็ได้ในณวันนี้เลยทำให้ สถานการณ์มันอาจจะต้องหยุดต้องปิดต้องยังไม่ได้ไปต่อเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่ได้ว่าเราไม่ดีคุณปรับปรุงตัวแล้วนะคะคุณพยายามแล้วนะคะแต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นมันในสถานการณ์นี้มันก็ไม่เป็นไรเนาะถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ในผลสุดท้ายแล้วความรักของคุณกองที่หนึ่งเนี่ยก็ยังคงเสี่ยงยังคง ไม่แน่นอนบางครั้งบางคราวยังมีคำพูดที่ไม่มีการถนอมน้ำใจกันหรือสถานการณ์ที่ล่อแหลมสถานการณ์มันยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังเพราะว่าเอ้ยเราปรับปรุงแล้วนะแต่ทำไมเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเวรกรรมมันยังไม่ใช่ไม่ใช่ วาระของคุณมันยังไม่ใช่ คู่ของคุณหรือมันยังไม่ใช่ความรักที่ดีนะวันนี้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า ยังไงอ่ะคุณปรับปรุงตัวแล้วคุณไม่ต้องไปเสียใจหรอกนะคะว่าเอ้ยฉันทำพยายามแล้วนะโอเค คือถ้าคุณทำได้เต็มที่อ่ะผลมันจะตามมาอย่างไรก็ให้มันเป็นไปแบบนั้นนะคะเพราะเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วอืมนะคะต่อไปค่ะ กองที่สองนะคะ เจ้า ตำหมูกแดงเจ้าตำหมูกแดงนะคะอ่ะค่ะมา จับไพ่ไปพร้อมๆกันนะกองที่สองหายใจลึกๆตั้งสมาธินะคะ นึกถึงคำถามนึกถึงใครอีก นึกถึงคำถามแล้วก็นึกถึงบุคคลที่คุณถามถึงเนาะ เรากำลังจะมีความรักแบบไหนนะคะ สำหรับคุณกองที่สองเนาะ ความรักของคุณนะคะ ตอนนี้สำหรับคนที่ถามถึงถึง ถึง ความรักนะคะอาจจะคนกองนี้อาจจะถามถึงสองรูปแบบนะคะรูปแบบที่หนึ่งอาจจะเป็นความรักจาก ผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับคนที่นึกถึงคนที่เป็นผู้ใหญ่ขอตอบคนคนอันนี้ก่อน ส่วนคนที่ถามถึงถึงถึงแฟนถึงอะไรหรือความรักแบบชู้สาวอะเดี๋ยวค่อยตอบอันนี้ก่อน คือคนที่ถาม เกี่ยวกับพ่อแม่หรือผู้ใหญ่อะไรเงี้ยยังไง ยังไงนับต่อไปนี้ไปเรื่อยๆยังไงเขายังคงรักและปรารถนาดีกับคุณจริงๆและพร้อมที่จะผลักดันอุ้มชูดูแล support ทุกอย่างนั่นคือสำหรับคนที่ถามหา ผู้ใหญ่และบุคคลนะคะ ที่อายุมากกว่านะคะหรือว่าคนข้างตัวเนาะนั่นคือความรักของคุณที่คุณจะได้รับแน่นอนนะคะส่วนคนที่ถามถึงว่าคุณกำลังมีความรักแบบไหนตอนเนี้ยความรักแบบชู้สาวหรือความรักแบบอะไรที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยคำตอบคือณวันนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ ต้องนอนเหงานอนเศร้า ได้แต่คิดถึง คือทุกคืนก็ได้แต่นึกถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ มาใช้เวลาร่วมกันในเวลากลางคืนคือไม่ได้นอนกอดกันไม่ได้แนบชิดกันอะไรเงี้ยได้แต่นอนเหงาอะคือ ประมาณว่ามีแฟนก็ไม่ได้อยู่กับแฟนช่วงเนี้ย เป็นสถานการณ์นั้นแหละแล้วก็นอนคิดอยู่บางทีนอนคิดกอดหมอนข้างอยู่เดียวดายอะหรือบางทีมีคู่มีแฟนนะแต่กับ ไม่ได้ร่วมกัน คิดไม่ได้ร่วมกันแก้ไขคุณเป็นฝ่ายที่นอนแยกแล้วก็กอดหมอนข้างเองอยู่คนเดียวไม่ว่าจะคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั่นคือคุณนะวันนี้ความรู้สึกคุณนะคะมันใกล้จะขาดละกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เจอณวันนี้กับทุกๆเรื่องนะคะแต่มันยังไม่ขาดมีบางเรื่องที่ยังต้อง ผูกพันกันอยู่ยังต้อง รับผิดชอบร่วมกันอยู่มันก็เลยทำให้สถานการณ์นี้มันไม่ขาด มันยังมีความผูกพันฟางเส้นเดียวยังคงเหลืออยู่นะคะคุณรู้แล้วแหละว่าถ้าต่อไปมันเป็นแบบนี้อนาคตคุณจะเป็นยังไงคุณเตรียมมือ และ เตรียมมือไม่ใช่คุณเตรียมตัวรับ กับสถานการณ์ที่กำลังเข้ามาอย่างเต็มที่แล้วคุณเตรียมตัว รับแรงปะทะคุณรู้แล้วว่าทางข้างหน้าไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบละ คุณก็พร้อมที่จะก้าวไปเพราะคุณคนเรามันต้องไปอ่ะมันต้องสู้มันคุณเนี่ยอาจจะเจอเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้มาแล้วณวันนี้เพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่ามันไม่เป็นไรหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วเพราะฉะนั้นเท่านี้คุณต้องผ่านไปได้ฉันต้องผ่านไปได้นะคะแล้วถึงแม้ว่า ในหลายๆอย่างคุณพยา คุณพยายามทำเต็มที่แล้วอะแต่ มันยังคงมีคำสั่ง การบังคับหรืออำนาจอะไรที่ ยังจะมา control ยังจะมาควบคุมเราอีกคือ ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบโอ๊ยเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะไปคือเราไม่สามารถ หนีหลีกหนีคำสั่งที่มัน เออที่ที่ที่เราโดนอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณกองนี้ข้อแรกก็คือ นั่นแหละสถานการณ์ความรักมันเป็นแบบนี้คุณต้องจะต้อง เอ่อ ผ่านไปแบบ ตัวคนเดียวเอ่อ ทำคนเดียวคิดคนเดียวสู้คนเดียวนะคะคุณผ่านไปได้แน่นอนถึงแม้ว่า มันจะมีสิ่งหนึ่งที่คุณยังต้องดูแลกันอยู่นะคะคุณก็ดูแลไปแต่นับจากนี้ไปมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะคะแล้วหลังจากที่ความรักมันเหน็ดเหนื่อยแบบเนี้ยนะคะเขาไม่ได้มา เอ่อ ช่วยหรืออะไรเลยกับสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะแต่ผลสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะต้องผ่านไปแน่นอนคือถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่ ที่จะมาอยู่เคียงข้างกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคุณพร้อมที่จะ รู้แหละว่ามันจะผ่านไปอย่างลำบากกับสถานการณ์ความรักครั้งนี้นะคะแต่ก็ คุณก็จะผ่านไปได้แน่นอนนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่ามันมีเอ่อมันมันจะขาดแล้วแต่สิ่งที่มันเรายังต้องดูแลด้วยกันอยู่มันเป็นสิ่งที่ที่ดีเป็นสิ่งที่สวยงามที่จะต้องร่วมกันรับผิดชอบและดูแล นะคะโอเคค่ะหมดกองที่สองค่ะต่อไปกองที่สามค่ะ กองที่สามนะคะสำหรับคนที่เลือก น้อง ขนตางอนยูนิคอร์นนะคะอ่ะหันหน้ามาโชว์หน้าหน่อยนะคะ เรานะคะกำลังมีความรักแบบไหนนะคะ แบบไหนความรักแบบไหนความรักแบบไหนความรักแบบไหน อืมเป็นความรักที่นะคะรู้สึกเหมือนทั้งโดนบังคับนะคะเอ่อทำอะไรก็ อึดอัดนะคะหรือโดนมาร์กไว้โดนสั่งตลอดนะคะเป็นความรักแบบนี้นะคะ เป็นความรักที่อะไรอีกที่ความอดความรักแบบเนี้ยมันทำไมนะคะมันทั้งโดนสั่งโดนกดโดนขี่โดนข่มเหงโดนบังคับนู่นนี่นั่นนะคะบางครั้งนะคะยังมีการพูดจา รุนแรงปาก พูดแรงๆให้รู้สึกไม่ดีเจ็บช้ำนั่นคือความรักแบบนี้นะคะแล้วความรู้สึกทำไมนะคะมันจะหมดความอดทนอยู่แล้วกับความรู้สึกแบบนี้กับความรักแบบนี้นะคะมันต้องแต่ว่ามันทำไมมันมันมีบางอย่างที่ต้องทนนะคะคุณรู้อยู่ว่าคุณต้องทนเพราะอะไรนะคะ แต่บางทีทนไปทนมานะคะเดี๋ยวก็เจอคำพูดที่มันแบบแรงๆหรือเสียดแทง มันไม่เป็นความรักแบบนี้มันเป็นความรักแบบไหนหรือเป็นความรักที่แบบ มันมันอาจจะพวกคุณอาจจะอยู่กันมานานแล้วหรือคบกันมานานแล้วเรียนรู้นี่อยู่ในช่วงเรียนรู้นิสัยกันช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เรียนรู้นิสัยกันจริงๆเอง <laughs> นั่นแหละว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะถ้าคุณผ่านไปได้นะคะ ก็จะผ่านตรงนี้ไปได้กับความรู้สึกทั้งหมดนี้แต่ณวันนี้มันมันใกล้ใกล้จะดับละกับสิ่งที่คุณทนอยู่มันใกล้จะดับใกล้จะจบมัน มัน มันเหนื่อยในในคำพูดหลายๆอย่างทั้งพอพูดไม่ดีเสร็จมีสถานการณ์ไม่ดีเสร็จแล้วก็ ทั้งก็บังคับอีก สั่งอีกนู่นนี่นั่นมันเยอะแยะไปหมดนั่นคือสิ่งที่คุณเจอนะตอนนี้แต่แต่มันยังมี คุณรู้อะว่า มัน มันยังมี ความรักครั้งนี้มันดีที่สุดก็คือมันมีการ support และดูแลอย่าง อย่างบริสุทธิ์ใจนั่นคือมันทำให้อาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ที่คุณทนอยู่เพราะว่า มันมีสิ่งเนี้ยมันมันเหมือนบางทีมันแทบจะทดแทนกันได้เลยกับพอแบบว่าเอ้ยคุณโดนแบบบางทีก็พูดแรงรุนแรงพูดไม่เพราะบางนู่นนี่นั่นสั่งมั่งนู่นนั่นพอคุณจะหมดใจปุ๊บหลายๆอย่างมันเกิดการดูแลที่ดีมากทั้ง support ทั้ง ทั้งเลี้ยงดูทั้งอะไรอ่ะทั้งหยิบยื่นคุณอยากได้อะไรมันมันมันได้ทุกอย่างหรืออะไรสักอย่างก็เลยทำให้มัน เออ มันเป็นสองอย่างอย่างเงี้ยมันคนละขั้วเลยนั่นแหละมันก็เลยทำให้ให้คุณแบบยังคงอยู่ในสถานการณ์ความรักครั้งนี้ได้นะคะรักครั้งนี้ยังอาจจะต้องไปต่อเพราะว่าบางทีคุณเอามาชั่งน้ำหนักกันแล้วก็อ่ะมันก็นะมันเป็นแบบเนี้ยนะคะแต่พอพอผลจริงๆแล้วคุณก็แบบ ความรู้สึกสุดท้ายมันก็คือการ โดนสั่งโดน จี้โดนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือความรักของคุณกองที่สามนะคะแต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่อย่างน้อยบางคนอาจจะอย่างน้อยสำหรับคุณแต่มันอาจจะต้องใช้คำว่าอย่างเยอะของคนอื่นก็คือว่าการที่คุณได้รับการดูแลหยิบยื่นผลประโยชน์อะไรการ support หลายๆอย่างมันดีกว่าหลายๆคนที่ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้รับตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นการได้รับตรงนี้ มันก็ ทำให้เรามีชีวิตแบบโดยดีไปเรื่อยๆโดยที่แบบมันไม่ได้ลำบากอะไรนะคะอันนี้ก็ อาจจะเป็นทั้งบุญทั้งกรรมปนปะปนกันไปเนาะนะคะโอเคค่ะต่อไป กอง ที่ สี่ เต้าหมู ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย จำไม่ได้อ่ะแต่มันเป็นการ์ตูนอ่ะเราไม่ได้ดูหรอกแต่เรา มันมาได้ไงไม่รู้ตัวเนี้ยเราเอามาจากไหนนะ อืมลืม <laughs> มาโอเค กองที่สี่ ความรักแบบไหน ของคุณกองที่สี่ จะไพ่ไปพร้อมกัน คุณมีความรักแบบไหน โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมดีขนาดนี้อ่ะ ว้าวดีใจด้วยเสียงพลุมาปัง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 จุดพลุให้สำหรับคนเลือกกล่องที่สี่ก็คือเจ้าหมูแก้มชมพูเข้มนี่ชมพูชมพูเข้ม <laughs> แก้มโอ้เป็นความรักที่ดีมากตอนนี้นะคะเป็นความรักแบบไหนมันเป็นความรักที่ดีเพราะอะไรคุณอะ เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดคุณรักตัวเองคุณ อะไรอีกคุณเป็นความรักที่ทำให้คุณทั้งดูแลตัวเองเอ่อ ได้รักตัวเองได้ เป็นความรักที่เดี๋ยวนะ <laughs> เราดีใจแทนกองที่สี่เราพยายามจะอธิบายว่ามันเป็นความรักที่คุณไม่ได้รักเขามากกว่าตัวเองเลย มันเป็นการที่คุณรักตัวเองมากกว่าแล้วยังได้ความ ของคุณทั้งนั้นที่คุณรักตัวเองมากกว่า คือบางคนอ่ะจะต้องรักคนอื่นมากกว่าเพื่อที่จะให้ได้ ความรักมา แต่คุณกองเนี้ยกลับกลับรักตัวเองมากกว่า แล้วหรือมันจะกลายเป็นว่าเป็นเพราะคุณเลือกคนที่เขารักคุณ คุณไม่ได้ไปเลือกคนที่คุณรักเขามาก คือถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไปเลือกคนที่เขา ไม่ได้รักเราแล้วต้องไปพยายามอ่ะก็คือจะไม่ได้แบบนี้ แต่ว่าคุณคนนี้กลับเลือกคนที่เขารักคุณ มากกว่าที่คุณรักเขา เพราะฉะนั้นคุณได้อะไรคุณได้ทุกอย่าง คุณได้ทั้งการการใกล้ชิดมันเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเคียงข้างกันนะคะ แล้วก็ไปไหนไปกันนะคะ มีอะไรปรึกษากันนะคะ แล้วความรักตรงนี้มันทำไมมันมั่นคงมากกับความรักแบบนี้นะคะ ตอนนี้คู่คุณมีการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง การรอคอยครั้งนี้มันเป็นการรอคอยที่มันมีมีจุดสิ้นสิ้นสุด เช่น ตัวอย่างเช่นนะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าณวันนี้คุณกำลังตั้งท้องอยู่ การรอคอยเนี้ยนะคะ มันจะอะไร มันจะมีจุดสิ้นสุดก็คือการรอคอยที่สมมติเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาตั้งครรภ์อยู่นะคะ ท้องอยู่นั่นเองนะคะ การรอคอยครั้งนี้ก็คือแน่นอนยังไงเด็กคนนี้ต้องออกมาจากท้องแน่นอน เพราะฉะนั้นการรอคอยครั้งนี้มันมีจุดสิ้นสิ้นสุด จุดจบแน่นอนคืออย่างน้อยเก้าเดือนเนี่ยเด็กคนนี้จะต้องออกมา แล้วตอนนี้คุณอยู่ในสถานะสถานะอะไร ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าสมมุติว่าถ้าเกิดกองคุณกองนี้อาจจะตั้งครรภ์อยู่เอ่อกำลังท้องอยู่และทำไมรักตัวเองเพราะอะไร เพราะว่า รักตัวเองเพื่อที่ดูแลตัวเองให้ดีเพื่อให้ใครเพื่อให้เด็กในท้องที่เป็นผู้หญิงที่เป็นนางฟ้ามาเกิดเนี่ยนะคะได้เอ่อ ได้ได้ได้แข็งแรงได้สุขภาพดีนะคะ แล้วความรักครั้งนี้นะคะเอ่อคือความรักแบบไหนนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นรักที่รักตัวเอง รักที่มั่นคง รักที่ติดกัน รักที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา รักที่รักที่ดีดีนะคะ แล้วก็เป็นรักที่ ถ้าอันนี้สมมุติถ้าเกิดคนกองนี้ท้องกำลังตั้งครรภ์อยู่ แปลว่าคุณอาจจะได้ลูกผู้หญิงเป็นนางฟ้าน้อยๆมาเกิดนะคะ เพราะคุณดูแลเขาอย่างดีมากนะคะ รวมถึงแฟนคุณด้วยนะคะ แล้วจะทำให้ชีวิตของคุณกองนี้มั่นคงมากนะคะ ในการที่ มีมีนางฟ้าน้อยๆมาเกิด เพราะฉะนั้น อีกตอบแบบอีกรูปแบบหนึ่งถ้าตอนนี้ความรักของคุณกองที่สี่เป็นแบบไหน คือตอนเนี้ยคุณรักตัวเองนะคะคุณมีการดูแลที่ดีนะคะ โอ้ตลอดนะคะดูแลตลอดนะคะ มีการพึ่งพากันที่ดีนะคะ แล้วความรักคุณทำไม ความรักเนี้ยมันเหมือนเป็นรักที่ดีแล้ว เอ่อหลายๆอย่างมันคือความมั่นคงของพวกคุณละ ตอนนี้พวกคุณอาจจะเช่นเอ่อถ้าไม่ใช่เอ่อมีบ้านมีช่องห้องหับอะไรที่มันมั่นคงมาก ก็กลายเป็นว่าความรักของคุณเนี่ย อืมมันเหมือนเชื่อความรักของพวกคุณอะตอนนี้มันกลายเป็นแบบเนี้ยแบบมันเหมือนความรู้สึกที่มันแบบแน่นอะไอ้ไอ้เงื่อนอันเนี้ยมันดึงมันยิ่งดึงยิ่งแน่นใช่ไหมคะเงื่อนอันเนี้ยเราเคยเรียนตอนเด็กๆกันเนาะที่เข้าค่ายอะเนาะเนตรนารีใช่ไหม เอ่อยิ่งดึงก็ยิ่งแน่น เพราะฉะนั้นตอนความรักของคนกองที่สี่เนี่ยก็คือมันเป็นอย่างเป็นดั่งภาพเลยนะคะ คือเหนียวแน่นหนึบนะคะ เป็นรักที่ดีมาก ดีใจด้วยนะคะ ขอให้คุณของกองที่สี่เนี่ยมีรักแบบนี้นะคะ ตลอดไปนะคะ แต่จริงๆเราไม่ต้องอวยพรหรอกนะคะ เพราะคุณจะมีรักความรักแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นั่นคือความรัก ขณะนี้ของคุณกองที่สี่นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ อืม ทุกคนจะต้องผ่านไปได้เนาะนะคะ ไม่ว่าจะมีความรักแบบไหนนะคะ รักมีหลายรูปแบบ มีทั้งรักพ่อรักแม่ ความรักจากลูก ความรักจากเพื่อน ความรักจากต้นไม้ ความรักจากสัตว์แมวหรือหมาที่คุณเลี้ยงนะคะ แต่ก็ขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดี รักที่บริสุทธิ์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ